I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
มีไหม
แตกหนึ่ง
ใครเป็น
คนชื่ออีดอก
ไอ้ที่บอกแตกแล้วเหรอ
อีดอกแตกแล้ว เหลือข้างในบนเขา พี่กันอยู่ตรงไหนวะ
ข้างมาร์เก็ต
ไม่ตายอ่ะ
โอ้ดับนี้
เยอะพี่กันชาร์จช่วยหน่อย
ตรงไหน
สี่ห้าตัวเลยบ้านเปล่าเนี่ยวิ่งมาแล้ว พี่กันรอรอรอ แตกแล้วตัวที่กันตัวที่โดนพี่กันยิงอ่ะระวัง
เย็ดเคข้างล่างสองตัวเปล่า
User joined your channel.
เล่นอะไรกันอ่ะ พี่บอลเล่นอะไรกัน อะไรครับ
สิบเก้าด่วนๆ Clearview มันอยู่ไหนวะพี่กัน
อยู่ข้างล่างสองตัวเก็บยัง
ยังยัง เยอะ
เข้า สิบเก้า
<laughs> แตกหมด
ฮะหมดเลยเหรอ
เทพแตกหมด
โหอะไร
โอ้โห หมดเลยเหรอ เข้าไปจะได้ยิงไหมเนี่ย